แพรรี่ฟาดวงการสงฆ์พระหนุ่มคุยโม้อ้างถ่ายติดเทวดา แพรรี่ไพรวัลย์ฟาดเดือดวงการสงฆ์หลังพระหนุ่มบวชไม่ทันครบ5 พรรษาคุยโม้อ้างว่าตนถ่ายภาพติดเทวดาที่เป็นเพื่อนกันสมัยก่อนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาฟาดแรงกับประเด็นเรื่องวงการพระสงฆ์ไพรวัลย์ วรรณบุตรหรือแพรรี่ที่ออกมาเคลื่อนไหวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กไพรวัลย์ วรรณบุตรโดยมีการโพสต์ภาพที่ปรากฏชายบุคคลปริศนาที่มีพระอ้างว่าตนถ่ายติดและได้พูดคุยกับเทวดาทางไพรวัลย์ระบุข้อความว่าภาพถ่ายที่เห็นเคยถูกอ้างว่าเป็นเทวดาถ่ายได้ที่กุฏิของพระหนุ่มรูปหนึ่งพระหนุ่มรูปนั้นอ้างว่าเทวดาที่ตนถ่ายได้ชื่อศิระเป็นเพื่อนของตนเองหลังสมัยที่พระพุทธเจ้าสิ้นด้วยความอวดอุตริพระหนุ่มรูปนั้นนำภาพที่อ้างว่าถ่ายได้มาคุยโม้กับหลวงพ่อเจ้าอาวาสโชคดีที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสมีโยมอุปถากที่มีสติปัญญาเจ้าอุปถากจึงได้นำภาพดังกล่าวไปค้นหาใน Google และเมื่อนำไปค้นหาก็พบว่าแท้ที่จริงแล้วรูปดังกล่าวเป็นรูปที่ตัดต่อจากอินเทอร์เน็ตหาใช่เทวดาศิระดังที่พระหนุ่มมุสาไม่ทุกคนเจ้าขาเมื่อความเป็นดังนั้นจากความอวดอุตริเป็นต้นเหตุพระอุปัชฌาย์จึงไม่ออกใบสุทธิให้กับพระหนุ่มรูปนั้นแถมคณะสงฆ์ที่วัดโดยการนำของหลวงพ่อเจ้าอาวาสยังมีมติขับพระรูปนี้ออกจากวัดเสียตั้งแต่ยังไม่พ้น5 พรรษาอีกด้วยอนิจจาจริงๆจากนั้นทางด้านแพรรี่ก็ได้มีการโพสต์รูปภาพแชทที่มีการสนทนากันถึงภาพดังกล่าวว่าพระรูปนั้นถ่ายมาได้จากที่ไหนก็ได้มีการตอบกลับมาว่าตรงกุฏิครับผมได้มีการถามต่อว่าได้ถามเขาไหมว่าเขามาจากไหนโดยทางพระที่อ้างว่าพบก็ได้ตอบมาว่าชื่อศิระเป็นเพื่อนกันสมัยหลังพระพุทธเจ้าสิ้นอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต่างมีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก